แตงกวาค่ะ กับน้ำพริกหนุ่มนะคะ หอมน้ำปลาร้า เผ็ดนัว กับข้าวสวยนะคะ อร่อย หน่อไม้ต้ม อร่อยมาก มีความสุขจังเลย อร่อย เรามาคั่วหอมแดงหอมขาวกันนะคะ ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ สมัยแนนอยู่บ้านนอกเวลาทำน้ำพริกหนุ่มเนี่ยจะจี่พริกหนุ่มจี่หอมแดงจี่หอมขาวนะคะกับเตาถ่านนะคะแนนคั่วหอมแดงหอมขาวในกระทะแล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะเพื่อไม่ให้หอมแดงหอมขาวไม่ติดกระทะนะคะ ตอนนี้แนนก็คั่วหอมแดงหอมขาวสุกแล้วนะคะ ตอนนี้แนนก็จะใส่พริกหนุ่มลงไปคั่วนะคะในกระทะ จากนั้นก็จะใส่น้ำเปล่านะคะ ลงไป เพื่อไม่ให้พริกไหม้ติดก้นกระทะนะคะ เวลาที่เราคั่วพริกหนุ่มเราใช้น้ำเพื่อไม่ให้พริกหนุ่มไหม้ติดกระทะนะคะถ้าเราไม่ใช้น้ำเราสามารถใช้น้ำมันทดแทนได้ค่ะในการคั่วพริกหนุ่มนะคะ พริกหนุ่มคั่วสุกแล้วเดี๋ยวเราจะลอกเปลือกนะคะก่อนจะนำไปโขลกนะคะ แนนจะใส่หอมแดงหอมขาวคั่วลงไปโขลกก่อนนะคะ ใส่เกลือด้วยนะคะ1ช้อนชา โขลกหอมแดงหอมขาวที่เราคั่วให้ละเอียดนะคะเดี๋ยวแนนจะปอกเปลือกพริกหนุ่มที่เราคั่วนะคะเอามาโขลกรวมกันนะคะ แนนปอกเปลือกพริกหนุ่มออกหมดแล้วนะคะก็เอามาโขลกรวมกันนะคะค่อยๆโขลกนะคะ เพราะถ้าเราโขลกแรงเนี่ยพริกจะกระเด็นเข้าตาเรานะคะ ตอนนี้น้ำพริกหนุ่มละเอียดแล้วนะคะแนนใส่เกลือไป1ช้อนชานะคะเดี๋ยวแนนจะใส่น้ำปลาร้าลงไป1ช้อนโต๊ะนะคะ พอใส่น้ำปลาร้าเสร็จเราก็คนๆให้เข้ากันนะคะ น้ำพริกหนุ่มมีหลายสูตรนะคะ จะใส่น้ำปลาร้าก็ได้ไม่ใส่น้ำปลาร้าก็ได้นะคะ แต่สูตรนี้ยายทำให้แนนกินสมัยตอนเด็กๆนะคะทำกับยายนะคะ ใส่ปลาร้าด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะน้ำพริกหนุ่มสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรของยายนะคะทำง่ายนะคะ ส่วนผสมมีพริกหนุ่มหอมแดงหอมขาวเกลือแล้วก็น้ำปลาร้านะคะ ยายทำให้แนนกินสมัยอยู่บ้านนอกตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ แล้วก็เข้าครัวกับยายนะคะ นี่เลยค่ะ อยากกินน้ำพริกหนุ่มต้องทำเองนะคะ สูตรยายนะคะ กินกับไข่ต้มหน่อไม้ต้มสุกนะคะ แล้วก็แตงกวาแคบหมูถ้ามีก็แก้มได้เลยนะคะ กับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ จะข้าวสวยก็ได้นะคะ สีสันนะคะน่าทาน เมื่อกี้แนนชิมแล้วนะคะ รสชาติเผ็ดนัวอร่อยนะคะ หอมน้ำปลาร้านะคะทำง่ายนะคะน้ำพริกหนุ่มนะคะ ปรุงรสชาติตามสไตล์ของตัวเองได้เลยนะคะ อร่อยมากๆอร่อยคลิปนี้แนนลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.